โอ้แม่หลายครับ ไม่ได้ผูกกิ่งนี้ด้วยพี่น้อง ไฟกิ่งเล็กนั่นบถึงครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้เนาะ ตัดตรงนี้ ทั้งใหญ่ไวดีครับ ขึ้นความโหด ขึ้นมาอย่างบ่ทันได้เฮ็ดอะไรเลยพี่น้องลุงแล้ว ผมว่า ผมตัดไม้มาเนาะผมว่าจะเกี่ยวมันขึ้นมาเลยนะครับ ผมรู้ว่าสีได้บ่ มีตัวมึนๆอยู่นะครับนี่นะครับ สามสี่ชั้นอ้าว ก็ได้ส่งลูกค้าครับ นี่ครับนางพญานางพญาพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่นี่นี่ตัวใหญ่กว่าหมูนะครับนี่นี่ตัวนี้เด้อกลางจอเด้อ นี่ก็ไปทำรังใหม่นะครับเดี๋ยวไล่มันออกเอาพี่น้องนี่นี่ตัวใหญ่กว่าตัวงานทั่วไปนะครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกครับมื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องมาส่องต่อด้วยครับแต่จะพาพี่น้องไปเก็บเอารังต่อที่เรามาเพาะไว้ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวมุดก็ไปเบิ่ง รังแรกนี่ก่อน เอ่อต้องมาไล่เก็บเอานะครับเพราะว่า คนเริ่มมาหาลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิบ่ได้นะครับ ไปยังไงวะ ครั้งนี้ก็มาเพาะตั้งแต่ช่วงแรกๆที่หายป่วยกลับมานะครับ บ่ได้มาเอาจากเถียว่าจะมาเอาไปเลี้ยงกะ บ่ได้มานะครับ คิดได้ก็เลยมาเอา ก็บ่ได้เอากล้องใหญ่มาครับมื้อนี้ครับฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้ตก ผมว่ามันตกทั้งคืนนะครับ หนักพอควร โอ้ไปไปเบิ่งกันก่อนครับอู้นะเปียกเป็นน้ำไปเบิดเด้อพี่น้อง ฝนแห้งครับนี่ ต่อเฮาก็อยู่นี่ครับอยู่ต้นคอย เดี๋ยวไปมัดแล้วก็ ตัดลง เอาไปขาย <laughs> อู้น้ำเนี่ยพี่น้อง มันก็โอ้ยังเหลือยังเหลือครับยังเหลือ อ๋อถ้าใครจำได้นะครับถ้าเบิ่งคลิปผมมาตั้งแต่แรกๆเนาะ การหาต่ออยู่นั่นครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่ชุด ใส่อยู่นี่วะพี่น้องค่อยไกลเนาะ เดี๋ยว แต่งตัวอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวขึ้นไปตะเอาเชือกมัดแล้วก็เลื่อยลงเลยนะครับแล้วก็ไปเบิ่งอีกหังหนึ่งที่ผมไปเห็นไว้ อยู่ริมคลองนะครับ เดี๋ยวไปดูว่ามันเหลือบ่เอาไปขายนะครับทางไหนเอาได้ผมก็จะไปเอาซะก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าคนหาหลายแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยไปหากันอีกอย่างไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปตามเลยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกถ้าเข้ามาใหม่ชื่นชอบนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจหนุ่มบ้านโคกผ่านทาง Facebook ไว้พร้อมนะครับแล้วก็ยังมี TikTok นะครับหนุ่มบ้านโคกก็เล่นคือกัน ฝากไว้เด้ทุกทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับมื้อนี้ไปดูว่าสิได้ได้บันไดต่อ ไปครับไปพี่น้องเจอกันบนนู่นนะครับต่อก็อยู่ทั้งพุ่นเหรอครับพุทธ ขึ้นไปนี่เนาะ ฝนตกลื่นเดี๋ยว กาถ่ายเป็นช่วงๆนะครับถ้าถ่ายบ่ได้กะลงมาเบิ่งข้างล่างทีเดียว <laughs> ไป โชคดีมันเป็นต้นคอยนะครับ นี่แต่กระเปียกเดี๋ยวแต่ต้องระวัง ถ้าบ่เอากับบ่ได้ครับ ขึ้นมาแล้วครับ เสียว <laughs> จับดีๆก่อน ก็เริ่มมาลุมแล้วพี่น้อง ขึ้นนะครับ หังใหญ่ไวดีครับ ขึ้นความโหด บ่ค่อยลุมบันไดครับ โอเค เดี๋ยวมัดเชือกตัด อยากไต่ไปถึงพุ่นได้นะบ่รู้ไปได้บ่ บ่หักหรอวะเนาะ เดี๋ยว จัดการก่อนครับพี่น้อง โอ้แม่หลายครับ ต้องได้ผูกกิ่งนี้แล้วพี่น้อง ไปกิ่งเล็กนั่นบ่ถึงครับ เดี๋ยวตัดตรงนี้เนาะ ตัดตรงนี้ เดี๋ยวได้ครับ ตัดเอาตรงนี้เลย เออโอเค ตัดเอาได้พอดีครับ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ เมื่อย เดี๋ยวไปดูตัวอ่อนข้างล่างครับ ย่อนก่อนพี่น้อง คัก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 โอเคย่อนแล้วพี่น้องเดี๋ยวเจอกันข้างล่าง ค้างอยู่พูนครับ เมื่อย ต่อกระเยี่ยวใส่เป็นยาง ต้นข่อยอีก เหนื่อยครับ ลงมาหอดพื้นด้วยสวัสดิภาพแล้วเดี๋ยวถุงก่อน ต่อของก็อยู่นี่ครับ อู้ เป็นไหนพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกเนาะ แตกเบิดครับ แม่ยังตามอยู่ ลากเชือกไปเลย โอเค วางสิ่งวางของก่อนครั้งแรกครับ ผม ผมก็ว่างามอยู่แล้วครับ นั่นนะ โอเคอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเช็ดเลนกล้องเดี๋ยวเบิ่งดีๆครับ ได้หนึ่งสองสาม สี่ สี่ชั้นอยู่ คัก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  โอเคครับพี่น้องก็เก็บของออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ฮ้อนเมื่อยเอาเอามันฮ้อนเอา <laughs> ขึ้นฟ้าไปเบิดกันมาเบิ่งงามๆกันนะครับเพราะว่ากล้องมันถึก ตอมเยี่ยวใส่เนาะมันก็จะมัวเลย ก็ นี่แหละครับ ถือว่า อู้หูอู้หู อู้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  นี่ขนาดว่าไล่ออกไปแล้วได้ไหม ยังมีตัวมึนๆอยู่นะครับนี่นะครับ สามสี่ชั้นอ้าว พอได้ส่งลูกค้าครับ เดี๋ยวไปเบิ่งห้างที่สองกันว่าเอาได้บ่นะครับที่มันอยู่ริมห้วยเนาะพี่น้องบ่รู้ว่าเหลือบ่เดี๋ยวแวะเข้าไปเบิ่งกันเหลือบ่เหลือจังใดก็ค่อยว่ากันนะครับไปลุยน้ำพี่น้อง ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ตก ผมว่ามันเบิดคืนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรังที่สองกันก่อนนะครับว่ามันยังบ่ จะได้บ่ต้องเสียเวลาเนาะถ้าขนของไปพร้อมเนี่ย ถ้าบ่เหลือนี่เมื่อยเลยนี่เดี๋ยวเดินกลับมาก็ได้นะครับถ้ายังเหลือนะครับ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ไปครับ ไปเบิ่งกันยังบ่ มา ปรากฏว่ายังอยู่ครับพี่น้อง แต่อยู่ในน้ำตาย ฝนตกน้ำขึ้นนะ เฮ้ยคือเป็นจังสั้น เลิกบ่เนี่ย ลุยน้ำด้วยพี่น้องโอ้ได้อยู่ ลึก ต่อก็อยู่นั่นนะครับเนี่ย ไต่ขึ้นไปนี่เนาะ ไปยืนอยู่นั่น ตัด ก็ดึงมาเลย ง่ายๆสำนี่ <laughs> โอเคเอาชุดก่อนครับ ขึ้นมายังบ่ทันได้เฮ็ดอะไรเลยพี่น้องลุมแล้ว นี่เด้อครับพูดอะ เอาแบบใดมาเนี่ยผมว่า ผมตัดไม้มาเนาะผมว่าจะเกี่ยวมันขึ้นมาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าสีได้บ่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ตั้งกล้องมองใดได้เนี่ย เดี๋ยวกล้องตกน้ำพร้อมกับพูดอะ โอเคลองเบิ่งครับ โอ้โห ดึงมาแล้ว <laughs> นั่งหนีบไปแล้ว <laughs> นี่เด้อเด้อ อู้ บ่หลายปานใดดีกว่าบ่ได้ครับ นี่ครับ เสียวกล้องตกน้ำเดี๋ยวตัดออกก่อนพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปข้างล่างครับลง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  เสียว ออกมาแล้วนะครับกำลังทำพิธีไล่ ต่องาน <laughs> นางพญาออก โอ้ติดเถอะเลย ควันควัน ออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว อู้ครับนางพญานางพญาพี่น้อง เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวใหญ่กว่าหมูนะครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้เด้อกลางจอเด้อ นี่นี่ก็ไปทำรังใหม่นะครับเดี๋ยวไล่มันออกไป นี่ครับนางพญาครับเนี่ย เนี่ยผมไม่ได้เอาไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ กลับไปสร้างรังนะครับ ที่เดิมนี่แหละ ไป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  ไปไปออกไป ไปเฮ็ดรังใหม่เด้อ ซุมเจ้าผมขอรังนี้ไป นี่ครับนางพญาครับนางพญาโอ้เบิ่งชัดๆพี่น้อง นี่นางพญาตัวเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เนี่ยครับ ไป เดี๋ยวเพื่อนก็บินกลับไป เฮ็ดทางมุ่งเก่าพี่น้องนี่เด้อเนี่ยตัวใหญ่กว่าตัวงานทั่วไปนะครับ บ่งามปานใดครับ ไปเดี๋ยวออกไปเลาะส่อง อีกจักหน่อยนะครับถ้าบ่ได้จังใดก็ ไปสรุปผลงานอยู่บ้านเฮา โอเค โอเคพี่น้องก็กลับมาบ้านแล้วนะครับก็มาสรุปผลงานกันไปส่องอีกก็เห็นอยู่ครับแต่มันลงสวนเพื่อนเนาะผมก็เลยบอ ไอ้นั่นก็เลยกลับมาเลย <laughs> ก็ได้สองลังนะครับมื้อนี้ครับก็ พอได้อยู่นะครับนี่ครับแกะออกแล้วเนาะ นี่นะครับก็บ่เต็มปานใดดอกหรือจังใดก็บ่รู้นะครับ อันนี้ก็ทางสองนะครับทางน้อยเนาะ เนี่ย ก็ได้นี่นะครับนะก็เป็นวงวง นี่อีกนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไม่แปดแผ่นนะครับก็บ่รู้ว่าช่างแล้วสิได้เท่าใดก็เตรียมส่งให้ลูกค้าก็ส่งแบบนี้ครับทางสดเนาะใครอยากกินก็สั่งได้นะครับส่งไปก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกอย่างนี้เลยครับค้างคืนสองคืนก็บ่ตายดอกนะครับก็โอเคอยู่คลิปนี้ก็ สั้นๆเลยครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ชื่นชอบจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน <laughs> สวัสดีครับ